ท้ายปลาบุเลยท้ายยังคน
<laughs>
นี่ครับเมื่อกี้รอบเมื่อกี้ ก็ได้ทายเลย ปลาขาว
สามโตเลย
อันนี้หน่อยตัวหนึ่งปลาขาวสอง
อืม สามโตน้ำนิ่งมันนี่
น้ำนิ่งแต่ก็พอได้อยู่
โอ
อ้าว้ นี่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 
ปลาขาวปลาขาว
ชีพ ครับ นิดหน่อยครับนิดหน่อย
อืม ของของปุ่นตา
ลองมึง กระบาด นี่ก็บ่ได้มาวานโดนแล้ว
อืม
ตั้งแต่กลับไปอยู่บ้านบ่ได้มาจักเทื่อเลย เดี๋ยว ลองเอาเจ็บบาทนั้นเอาพูดเขาก็
โอ้จอสเออ เจ้าเจ้า ยังงามเลย
เด้อ เดี๋ยวแฮะ ว่าขาว ปล่อยลงไตติดพื้น เดี๋ยวนะ ยิงรอบนี้สิได้
น้ำก็แดง ติดบ่
รอบนี้เงียบ
เออ โอ้บ่ติด คิดว่าติด
ว้าวานขวดแบบสูงนี่
อืม
ตีป่ามันเล่น
ลงวางห่างๆ เอาแล้วเราไปทางนี้ได้บ่ มันไกลมันไกลกว่ากันบ่
เอ๊ะ ไปทางไป
กลับบ้านนะ
วนไกล
นะ
ที่เขาบางบ่อได้หรือ
นะ
ไกล กับทางเราดีกว่าทาง มันเป็นถนนเส้น นั่นผมรถแล่นเร็ว ทาง
ครับ
เอาลองมึงทางอีกก่อน ลองมึงทางอีกกว่าด้วย
อันนี้เสือกหยัง
ทางนี้
เฮ้ยชอบเอ้ย
มืดแน่ทางนี้ น้ำเลิกขึ้นกันหมดเพื่อเพื่อหรือว่ามันดึงลงไปเรื่อยเลย
นะ
น้ำเลิก มัน ปล่อยสุดก็เกือบสุดเสือกนะน้ำมันขึ้น น้ำมันเลิกไปบ่รอบ นี่เสา มันได้ตะบาดนั่นบ่
โอ้
บ่ได้ซ้ำ
ฟังบุญไหม บางทีปลามันอยู่
ฟังผมบ่ค่อยได้
อืม
ต่อเอ้นั่นต่อหลาย
นะ
เห็นบ่เฮาว่าแหใหญ่ลงม่วนนั่น ติดต่อ
นี่
ดึงดึงคุ้มดึง ดีแหมันแข็งเหนียวซื่อตัวมันเลยบ่ขาด อันแหตัวนี้นี่แล้วเลย จากบาทเลย เอาเอามันหมดทุกวัน เอาลองอีกรอบนึงเขา
เดี๋ยว โอ้โอ้ทานี่ยอด
รอบนี้พอแล้ว เห็นบ่มันดึงลงนี่ ดึงสวย
มันนั่นมาเฮาหวานไก่
พูนบ้านช่วงนั้น
นะ
ติดต่อ ดีว่าแหตัวนั้นมันเหนียวซื่อตัว เฮ้ย
เฮ้ย
ปาดเสาเสาปาดตีเลย
ฮะ
บักตีเลย
นะอุ้ย
นี่
อุ้ย อุ้ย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  ใส่ใส่
เมียนขาด
ฮะ
ขาด
ขาดบ่
เออ
ขาดมึงเลยเนาะ
มันก็หลุดออกได้วะ
อืม
มันแหคือว่าขาด
ใส่
มันดิ้นออกนะ
ป้าหยัง
ปลาสวาย
นะ
เออบักไงเลยเมื่อกี้นี่
นะเดี๋ยวเบิ่งก่อนตรวจสอบ
ตรวจสอบแหกันเด้อครับเมื่อกี้นี่ เอ๊ะ ที่บ่เป่ายกขึ้นว่าหยังเนี่ย